ปัญหาชิปขาดยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในที่สุด Isuzu ก็ถึงคิวโดนจนได้ มาดูกันว่ามีวิธีแก้เกมยังไงในสถานการณ์ดังกล่าว ระบบเตือนมุมอับด้านข้างและระบบเตือนมุมอับขณะถอยหลัง Blind Spot ก็ถูกตัดออกไปในรุ่นย่อย Smart ที่เหลือนั้นก็เหมือนเดิมทุกประการ แล้วถามว่า MU-X โดนด้วยไหม โชคดีว่าที่ไม่มีรุ่น Ultimate Smart นะครับ ก็เลยรอด แต่ถ้าเป็นรุ่น Elegant นะครับ ก็จะมีรุ่น Smart เหมือนกันทำให้ออปชันนี้โดนตัดเรียบร้อยเลยนะครับ แน่นอนว่าพอตัดออปชันปุ๊บ ราคาก็จะถูกลงใช่ไหมครับ ซึ่งทั้ง MU-X และ D-Max นั้นก็ถูกลง หนึ่งหมื่น บาททุกรุ่นย่อยเลย ดังนั้นนะครับ ใครที่คิดว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั้นจะไปซื้อ Blind Spot คุ้มหรือไม่ ก็แล้วแต่การตัดสินใจแล้วนะครับแน่นอนว่าขุมพลังนั้นยังคงเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที กับเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า กับแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่รอบในช่วงเดียวกัน สเปคของรุ่น Smart นะครับ จะมีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะขับเคลื่อนล้อหนังเท่านั้น ดังนั้นนะครับ ใครที่อยากสัมผัสรุ่น Smart ทั้งสองรุ่นนะครับ ไปชมได้ที่โชว์รูมอีซูซุทั่วประเทศเลยนะครับ สำหรับเนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ